เป็นครั้งแรก ที่กระผมนายเศรษฐาทวีสิน ได้ลงพื้นที่ในภาคใต้ โรงยิมแห่งนี้ เล็กไปถนัดครับ พี่น้องครับ 5-6 พันคนที่นี่แน่นขนาด หัวใจของทีมเพื่อไทยพองโตด้วยความปลื้มปิติครับ ส่วนตัวผม นายเศรษฐา ผมมีความผูกพันกับจังหวัดภูเก็ต พี่น้องภูเก็ตมายาวนาน สมัยตั้งแต่ยัง ทำธุรกิจอยู่ในภาคธุรกิจอยู่ เราทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มานาน มาทำค้าขายที่นี่อยู่เป็น10 ปี มีการทำกิจกรรม จารีตประเพณี เดิมๆ ที่เป็นที่เคารพ ของพี่น้องชาวภูเก็ตทุกๆปี ประเพณีกินเจ ทางหน่วยงานที่ผม ดูแลอยู่ เราก็ลงมามีส่วนร่วม ซึมซาบถึงวัฒนธรรมของชาวภูเก็ตครับ พอฤดูการเลือกตั้งมาถึง วันนี้ พรรคเพื่อไทย มาเต็มทีมครับ ผมเชื่อว่า ภาคใต้ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของประเทศไทย ถึงแม้ มาเรียนตรงๆว่า พรรคเพื่อไทยเอง ไม่เคยมาปักธงที่ภาคใต้ได้เลย หรือถ้ามี ก็มีน้อยมาก อย่างไรเสีย วันนี้ พวกเราก็เต็มใจ พร้อมใจมาพูดคุย กับพี่น้องชาวภูเก็ต ไม่ว่าจะเป็น 5,000 คน 500 คน หรือ 5 คน เรามุ่งมั่น ที่จะเดินทางมา ขยายนโยบายที่ดีๆที่เราคิดว่า จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวภูเก็ตทุกคน พี่น้องครับ ผมไม่ทราบว่าพี่น้องทราบหรือเปล่าว่าจังหวัดภูเก็ต ส่งภาษีให้กับประเทศชาติ เป็นแหล่งทำรายได้ให้กับประเทศไทย ปีหนึ่งหลายแสนล้านบาท พวกท่านควรจะมีความภาคภูมิใจว่า ประเทศไทย มาได้ไกลขนาดนี้ ประชาชนทุกภาคทุกจังหวัด มีชีวิตความเป็นอยู่ ที่ดีพอ เพราะพวกท่าน เป็นกลจักรสำคัญ ในการสร้างรายได้ ให้กับประเทศไทย อย่างไรก็ตาม ความเจริญเติบโตของภูเก็ต ยังไม่ได้มากเท่าที่เงินที่ส่งเข้าภาครัฐ มาที่นี่หลายหน ในฐานะนักท่องเที่ยว ในฐานะนักธุรกิจ ก็ยังเห็น ช่องว่าง ในการที่จะพอจะทำให้จังหวัดภูเก็ตเจริญเติบโตขึ้นได้อีก ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน ซึ่งควรจะมีการขยาย รองรับนักท่องเที่ยว ได้อีกหลายล้านคน พี่น้องครับ ไม่ใช่เพียงแต่แค่สนามบินอย่างเดียว ถนนหนทางเอง ก็ยังมีความคับแคบ การจราจรก็ยังมีการติดขัด เดินทางไปไหนมาไหน ใช้เวลานานพอสมควร ผมเข้าใจถึงความลำบากของพี่น้อง และนักท่องเที่ยว ที่มีความปรารถนาดี อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่ภูเก็ต การสร้างถนน การเจาะภูเขามาที่ป่าตองเพื่อลดอุบัติเหตุ การสร้างรถไฟไฟฟ้า ที่นำมาซึ่งความเจริญ ทางด้านคมนาคม ถือว่าเป็น เรื่องใหญ่ ของพรรคเพื่อไทย ถ้าเกิดเราได้เข้ามาบริหารจัดการ ประเทศ พี่น้องครับ การท่องเที่ยว ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดของภูเก็ต ผมเดินทางไปทั่วโลก ไปหลายประเทศ ไปหลายเกาะ ทั้งภูเขา ทั้งทะเล ไม่มีที่ไหนที่สู้จังหวัดและเกาะภูเก็ตได้เลยครับ ความต้องการของพรรคเพื่อไทย เราต้องการให้เกาะภูเก็ต เป็นเส้นทางเป็นจุดมุ่งหมายระดับโลก เช่นเดียวกับเมืองโมนาโค เช่นเดียวกับเมือง มิคอนอสที่กรีซ เช่นเดียวกับหลายๆเมืองที่เจริญแล้วในยุโรป ต้องมีการพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐาน เพื่อให้พี่น้อง ได้อยู่สบาย ได้มีการใช้ชีวิตที่ดีกว่า พี่น้องครับ นอกจากการท่องเที่ยวแล้ว พรรคเพื่อไทย เรามีนโยบายอีกมากมาย ที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ค่าแรงขั้นต่ำ ซึ่งเราสัญญาว่า ภายใน4 ปี เราจะ ทำให้ได้600 บาทต่อวันครับ ลูกหลานของพี่น้อง ที่จบปริญญาตรี รายได้ขั้นต่ำ ต้อง 25,000 บาทครับ เท่านั้นถ้ายังไม่พอ รายได้ต่อครัวเรือน ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล เราจะให้จัดให้มีการจัดสำรวจทันที ถ้าครอบครัวไหน มีรายได้ไม่ถึง 20,000 บาท ต่อเดือน เราจะเติมให้เต็ม 20,000 บาททันทีเช่นกันครับ ผมเชื่อว่า ทุกท่านที่มาในที่นี้ มาฟังนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทครับ ใครก็ตามทีที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป เมื่อพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล เราจะ นำเงินใส่กระเป๋าตังค์ดิจิทัลเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทต่อคน <coughs> ถ้าครอบครัวไหน มี 5 คน ก็รับไป 50,000 มี 10 คนรับไปเลย 100,000 บาท สามารถ นำไปตั้งตัวได้สามารถเอาไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆได้ เราไม่ได้แจกทีละ500เราไม่ได้แจกทีละพัน เราให้ทีละ 10,000 บาทครับ พี่น้องครับ <coughs> เมื่อกี้ผมกล่าวไปแล้วเรื่องการท่องเที่ยว ปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้หลั่งไหลเข้ามาที่ภูเก็ต ระยะเวลาในการท่องเที่ยวของเขา ไม่เพียงพอครับ เพราะว่าสถานที่บริการหลายๆแห่ง ปิดเที่ยงคืน ผมต้องการ ทำให้เมืองภูเก็ต เป็นเมืองที่พระอาทิตย์ไม่ตกดินครับ เราจะเปิด สถานที่ท่องเที่ยว ให้ได้ 24 ชั่วโมงไม่ต้องมีการปิดครับ ถ้าท่านอยากปิดก็ปิดถ้าท่านอยากเปิดก็เปิดมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะเปิดปิดเต็มที่ ไม่ต้องห่วงนะครับ จำนวนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือตำรวจ เราทราบดีอยู่ครับ ว่ามีจำนวนไม่พอที่ภูเก็ต พรรคเพื่อไทย เราจะดูและจัดสรรงบประมาณ ทำให้ตำรวจ มีจำนวนมากขึ้นอีก1 เท่าตัวครับ ก็โยงมาถึง เรื่องของยาเสพติด เป็นปัญหาใหญ่ไหมครับพี่น้อง ลูกหลานติดยาเยอะนะครับ ลูกหลานติดยาเยอะมาก เป็นปัญหาใหญ่ที่กัดกร่อนสังคมไทยมานาน ไปที่ไหนก็ตามทีไปที่ภาคอีสานไปที่ภาคเหนือ ทุกๆภาคเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ผู้เสพต้องถูกเปลี่ยนให้เป็นผู้ป่วย หายป่วยแล้วก็ต้องสร้างอาชีพให้เขา เพื่อไม่ให้เขากลับไปเสพใหม่ ในทางตรงกันข้าม ผู้ค้ายาต้องถูกจัดการโดยเด็ดขาดครับ ไม่ใช่แค่จับขังคุกอย่างเดียว เงินที่เขาได้มาจากการทำร้ายลูกหลานของพี่น้อง เราต้องยึดทรัพย์มาเป็นสมบัติของแผ่นดินให้ได้โดยเร็ว ตัดต้นตอในการผลิต ไม่ทำให้พี่น้องต้องไปเสพยาอีก พี่น้องครับ ท้ายนี้ วันนี้ ผมมาหาเสียง ผมมาขอร้อง ผมมาวิงวอน มาขอโอกาส ให้กับ ว่าที่สสทั้ง3คน ของพรรคเพื่อไทย ผมทราบดี ตระหนักดี เข้าใจถึงความรู้สึก ที่พี่น้อง มีความรัก มีความผูกพัน กับพรรคการเมือง ที่มีประวัติ ในการช่วยเหลือ ในการดูแลพี่น้องชาวภูเก็ตมายาวนาน เราเข้าใจ เรามีความกตัญญู เรามีความรัก เรามีการต้องทดแทนบุญคุณของผู้ที่ช่วยเหลือเรามา ผมยินดีผมดีใจและผมภูมิใจ ที่พี่น้องชาวภูเก็ตมีความกตัญญู วันนี้ พรรคเพื่อไทย มาขอแบ่งปันความรัก สักเล็กน้อย ให้กับ ผู้สมัครทั้ง3คน ได้เข้าไปแสดงเจตจำนง ที่มุ่งมั่น ในการที่จะทำให้จังหวัดภูเก็ต ไปถึงศักยภาพที่จังหวัดนี้สามารถไปได้ อนาคตเป็นเรื่องสำคัญ คงไม่เป็นการ โม้โอ้อวดเกินไป ว่า รัฐบาลต่อไป พรรคเพื่อไทยได้รับการคาดหวัง ว่าจะเข้ามา ทำหน้าที่ ถือเรือธง นำประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่แน่ใจ ว่าเราจะมีสสที่ภูเก็ตหรือเปล่า แต่วันนี้เป็นความตั้งใจของพวกเรา ที่มาขอแบ่งปันความรักบางส่วน ขอโอกาส ให้พรรคเพื่อไทย ได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชน ผลเลือกตั้งวันที่ 14 จะออกมาอย่างไร พรรคเพื่อไทยน้อมรับครับ ถ้าจะไม่ได้สส ถ้าจะได้คะแนนเสียง 50,000 5,000 500 หรือ 50 เลือกตั้งคราวต่อไป เราก็จะมาขอ เราก็จะมีวิงวอน เราก็จะพยายามมาเสนอนโยบายดีๆเพื่อขอแบ่งปันความรัก จากพี่น้องชาวภูเก็ต ขอโอกาสครับ ขอโอกาส ถ้าเกิดพี่น้อง เห็นว่าพรรคเพื่อไทย สามารถ จะนำจังหวัดภูเก็ต ให้ไปถึงจุด ที่เขาควรจะเป็น ขอโอกาสให้พรรคเพื่อไทย ติดอาวุธ ให้จังหวัดภูเก็ต เดินไปข้างหน้านำความเจริญนำความสุข มาให้พี่น้องชาวภูเก็ตทุกคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้องชาวใต้ทุกท่าน หมายพรือ คิดถึงทุกคนนะคะ วันนี้ไปเองไม่ได้ฝากทีมพรรคเพื่อไทย ไปหาพี่น้องไปสวัสดีพี่น้องใกล้ๆก่อนนะคะ วันนี้ดีใจมากค่ะที่อย่างน้อยๆนะคะเคยไปที่ภาคใต้แล้วมา2 ครั้งค่ะ ครั้งนี้ผ่านซูมแต่ว่าก็ยังดีที่ได้เจอกันนะคะเพราะต้องขอบคุณเทคโนโลยีจริงๆค่ะวันนี้เห็น ตั้งแต่ทีมงานส่งรูปมาว่าพี่น้องมากันเยอะมากๆรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เราได้ยินกันชัดเนาะเราไม่แน่ใจทีมพี่น้องคะ อิงขอรบกวนถ้าได้ยินช่วยโบกมือให้หน่อยค่ะ โอเคโอเคขอบคุณค่ะ พอดีใส่แล้วหูมันไม่ค่อยได้ยินไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่า วันนี้นะคะพรรคเพื่อไทยมารวมตัวกันค่ะเพื่อจะมาตอกย้ำให้พี่น้องทราบว่าถึงเราจะยังไม่ได้มีสส ในจังหวัดทุกจังหวัดในภาคใต้นะคะหรือว่าบางทีเราเคยได้สสมาหนึ่งท่านเนี่ยแต่เราก็มีความตั้งใจมากๆที่อยากจะพัฒนาภูเก็ตและภาคใต้ทั้งหมดโดยภาพรวมเนี่ยให้ดีขึ้นอย่างจริงจังจึงมาขอพี่น้องนะคะว่าให้ไว้ใจพรรคเพื่อไทยสักครั้ง เพื่อที่ว่าเมื่อเรามีสส ของเราเองเราจะทำงานได้ดีขึ้นอีกมากและเราจะสามารถผลักดันนโยบายต่างๆโดยเฉพาะของภาคใต้ให้สำเร็จและดูแลพี่น้องไปอีก4 ปีเต็มๆในของเทอมหน้าถ้าเราได้เป็นรัฐบาลค่ะจึงอยากขอพี่น้องว่าทั้ง3เขตนี้ที่ภูเก็ตสำคัญมากๆเพราะว่าภูเก็ตเป็นจังหวัดที่ขับเคลื่อน ในด้านของเศรษฐกิจ ให้ประเทศนะคะพี่น้องชาวภูเก็ตเองทราบดีอยู่แล้วค่ะเสียภาษีกันอย่างมากมายแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยมาเมื่อไหร่เราจะให้ภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านเสียคุ้มค่าและนำประโยชน์กลับมาให้พี่น้องชาวภูเก็ตให้มากที่สุดค่ะ พี่น้องคะ จังหวัดนี้ เป็นจังหวัดที่ทำเงินเข้าประเทศอย่างมากนะคะแต่มีหลายๆอย่างหลายๆกฎ หลายๆข้อจำกัดที่ทำให้พี่น้องไม่สามารถหากินได้มากกว่านี้ทำเงินได้มากกว่านี้ให้รายได้มันมากกว่านี้แต่พรรคเพื่อไทยทราบถึงปัญหาดีทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามบินที่มันควรจะได้เพิ่มมากขึ้นทำให้คนต่างชาติเข้ามาได้มากขึ้นเราเป็นที่รู้จักอยู่แล้วทั่วโลกแต่เราก็ต้องมีบริการมี service ต่างๆที่ดีแล้วก็พร้อมเพื่อให้ชาวต่างชาติมาถึงแล้วประทับใจและอยากมาอีกไม่ใช่มาครั้งแรกเพื่อให้เห็นว่าภูเก็ตดังยังไงและหายไปค่ะเราต้องการ เงินตรงนี้ที่ต่อเนื่องให้พี่น้องให้มีรายได้และมีอาชีพเพิ่มมากขึ้นค่ะ พี่น้องคะเราทราบดีว่าหลังจากโควิดมาก่อนโควิดเนี่ยพี่น้องก็ยังหารายได้ได้อย่างมากมายนะคะพอเกิดโควิดขึ้นก็ยังไม่ฟื้นกลับมาเต็มที่เท่าเดิมแน่นอนค่ะเรามีมาตรการหลายข้อที่จะเร่งรัด ให้พี่น้องได้กลับมาทำรายได้ให้มากขึ้นและสิ่งที่เราจะทำนะคะพี่น้องการท่องเที่ยวค่ะ จะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้น4เท่าภายใน4ปีค่ะ พี่น้องภูเก็ตอยากรวยกันหรือยัง พร้อมจะเป็นเศรษฐีอีกรอบกันหรือยังคะ ดิฉันต้องขอฝากนะคะสสผู้สมัครทั้ง3เขตค่ะ ให้ได้เข้ามาดูแลพี่น้องอย่างใกล้ชิด ได้เข้ามาผลักดันนโยบายต่างๆของภูเก็ตให้ภูเก็ตเป็นเมืองที่ครบสมบูรณ์แบบมากขึ้นไปอีกแล้วก็หารายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นกว่านี้อีกค่ะ แน่นอนค่ะตอนนี้พรรคเพื่อไทยเองก็เดินหน้าแล้วก็ย้ำตลอดว่าเราขอทั้งคนทั้งพรรคทั้ง2ใบนะเพราะอะไรคะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราได้คะแนนเสียงข้างมากก็จริงแต่เราไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ค่ะเพราะว่าเรามีเสียงของสวแต่เราเริ่มจากศูนย์เริ่มจากศูนย์ของเราต้องการแค่แรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนเท่านั้นค่ะ เราไม่ได้มีแรงสนับสนุนอื่นเลย เพราะฉะนั้นจึงขอให้พี่น้องชาวภูเก็ต อย่าแบ่งใจนะคะเลือกเราทั้งคนทั้งพรรคเพื่อที่จะได้ผลักดันนโยบายต่างๆให้เป็นจริงได้ค่ะ วันนี้นะคะถึงได้เจอกันผ่านโซเชียลไปก่อนผ่านซูมไปก่อน ก็ มีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะไปอีกแน่นอนค่ะยังไงก็เป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดโปรดอยู่แล้วนะคะขอให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพค่ะช่วงนี้อากาศทุกที่ก็ไม่ค่อยจะดีนักก็ ฝากความห่วงใยไปให้พี่น้องประชาชนค่ะ14 พฤษภานี้เข้าคูหากาเบอร์ 29 แต่สสเขตของเราเบอร์อะไรช่วยกันด้วยนะคะฝากจำไปด้วยอย่ากาผิดใบนะ ฝากเพื่อไทยไว้ในอ้อมใจด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วเราจะได้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ